นะเราก็มาถึงเกือบเกือบนะเกือบครึ่งทางแล้วนะของคืนนี้ นะครับของรุจนะไม่ใช่ของทุกคนนะทุกคนยังอีกยาวไกลนะฮะนอกจากของรุจแล้วเนี่ยยังมีได้ยินว่ามีวงต่อด้วย นะครับหลายๆคนก็อาจจะรออยู่นะฮะเพราะว่าเออว่าไงนะใครเรียกผม จะจับแก้วอีกเหรอ นะฮะก็วันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นวันดีนะครับเพราะว่าอ่าเราอาจจะ ได้มาเจอกันวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับวันสุดท้ายแล้วนะของปีนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็วันปีใหม่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ทุกคนมีความสุขแล้วกันนะครับแล้วก็ร้องเพลงด้วยกัน นะครับอ่ะ มีเพลงนึงมาฝากนะครับเพลงนี้ต้องบอกว่าเป็นเพลงที่คือชอบมากๆนะครับแล้วก็เป็นศิลปินไอดอลของผมเลยนะครับหลายๆคนน่าจะรู้จักดี นะครับแต่ยังไม่บอกก็ยังไม่รู้ นะฮะเดี๋ยวเราฟัง intro แล้วจะรู้ครับว่าเพลงนี้คือเพลงอะไรนะครับแต่คิดว่าทุกคนร้องเป็นแน่นอนอ่ะมา ลองร้องกันหน่อยเลย อ่าฮะ รู้ว่าร้องเป็นนะฮะเพลงนี้สำหรับคนที่อกหักมาโดยเฉพาะ ความรักต้องพังลงไปไอ้ดอกรักที่สุดก็ผ่านพ้นไป เหลือเพียงหัวใจที่ยับเยิน บาดแผล ไม่เหลือเกินเยียวยาเปียกจากฝนเพราะถูกกลุกด้วยน้ำตา ทุรนทุรายหัวใจเหนื่อยล้า ภาวนาให้ใจที่เจ็บจงเข้มแข็งแม้มันจะไร้เรี่ยวแรงจะฝืนลุกยืนให้ไหวคนคนเดียวมันไม่มีสิทธิ์ขนาดนั้นไม่ทำให้ฉันถึงตายยังไงต้องรักให้ได้ ช่วยกันชีวิตแค่ แต่ที่สุดก็ต้องไม่ยอมไม่ทำลาย ก็แค่วันนี้หัวใจสลายเตือนตัวเองว่าถึงยังไงฉันยังต้องอยู่ ความรักลวงหลอกมันก็แค่เจ็บปวด ไม่มีค่า ให้มันทำลายชีวิตไม่ได้ อยากฟังด้านนี้ร้องบ้าง ไม่ช่วยอะไร ตอกย้ำยิ่งเกลียดยิ่งทำร้ายใจ ยัง ทำเท่าไรก็ยิ่งปวดร้าว เพราะอะไรใจที่เจ็บจนเข้มแข็งแม้มันจะไร้เรี่ยวแรงจะฟื้นลุกยืนให้ไหวคนคนเดียวมันไม่มีสิทธิ์ขนาดนั้นไม่ทำให้ฉันจะตายยังไงต้องรับให้ได้ พร้อมกันอีกสักรอบหนึ่งชีวิตแค่โดนทำร้ายแต่ที่สุดก็ต้องไม่โดนทำลาย แค่วันนี้หัวใจสลายแต่ก็ยังว่าจะยังไงฉันยังต้องอยู่ ความรักลวงหลอกมันก็แค่เจ็บปวด ไม่มีค่า พร้อมกันว่า ให้มันทำลายชีวิตไม่ได้ สุดยอดมากๆนะฮะอ้าวขอเสียงคนอกหักหน่อยแล้ว อ่ะอีกรอบหนึ่งผมให้ทุกคนเลยนะครับ ชีวิตแค่โดนทำร้ายแต่ที่สุดก็ต้องไม่โดนทำลาย แค่วันนี้หัวใจสลาย แต่ก็ยังว่าเธอยังไงฉันยังต้องอยู่ ความรักลวงหลอกมันก็แค่เจ็บปวด ไม่มีค่า พร้อมกัน ให้มันทำลายชีวิตไม่ได้ ไม่ได้ ชีวิตยังมีพรุ่งนี้ ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอ